ตอนนี้เรากำลังจะไปที่บางแสนกัน เป็นทริปสั้นๆที่เราจะขับรถไปเองครั้งแรกตื่นเต้นชิบหายเลย ก็นัดเจอเพื่อนที่อ่อนนุชเซนจูรี่ เราจะไปหาเขากัน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าไม่รอด คลิปนี้ก็จะไม่ได้ออก ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันเราถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็ทริปบางแสนก็ได้เสร็จสิ้นลงอย่าง ปลอดภัย ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีการอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น ก็เลยจะมา recap สิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังกันว่า ทำไมคลิปนี้ถึงจะต้องรอลงหลังจากทริปจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทริปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างประมาณนั้น ทริปเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นจาก ไอ้กันมันทักมาเว้ยว่า อยากไปทะเลประจวบเหมาะกับเราเคยจองร้านสักเอาไว้ที่บางแสนกันงั้นเราไปบางแสนกันไหมลองชวนมิ้งไปด้วยสิ ตอนที่กูไปสักมึงจะได้แบบว่า มีเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นทริป3คนเกิดขึ้นมาด้วยประการฉะนี้แหละ <laughs> แต่ว่าเรื่องมันจะไม่พีคขนาดนี้ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีความคิดชั่วร้ายความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของเราว่า เฮ้ย พี่เราอะ อยู่คอนโดนะเว้ย แล้วก็ รถยนต์คันนั้นคันที่เราขับได้น่ะก็อยู่กับพี่ชายของเรา ทำไมเราไม่แอบเอารถ ไปล่ะด้วยความคิดชั่วร้ายนั้นเราก็ทักไลน์ไปหาพี่ชายเราเว้ยว่า พี่ ยืมรถหน่อยได้ไหมแบบไม่ให้แม่รู้ <laughs> แล้วพี่ก็ตอบมาอย่างรวดเร็วว่าโอเคเอาดิทำไงอ่ะแล้วเราก็บอกไปว่า เนี่ยนะพี่อยู่คอนโดใช่ไหมพี่ก็แค่อยู่คอนโดไปเว้ยแล้วเดี๋ยวขาไปอ่ะนะ เดี๋ยวเราก็จะแค่ไปเอารถที่คอนโดของพี่แล้วก็ค่อยขับรถไปคืนที่คอนโดพี่แล้วก็กลับบ้านอย่างไม่มีใครรู้ความจริงเรื่องนี้ <laughs> แล้วพี่ชายก็เลยบอกว่าก็ได้เอาเลยตามสบายอย่าไปชนอย่าไปทำอะไรไม่ดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แผนการขโมยรถไปเที่ยวก็เลยเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ ซึ่งก็ต้องแก้ตัวตรงนี้ก่อนเลยว่าความจริงแล้วเรามีใบขับขี่นะคะทุกคนเรามีใบขับขี่ที่ ทำมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เราแค่ไม่ค่อยได้ขับรถพอมันไม่ค่อยได้ขับอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีประสบการณ์ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้แต่มันแค่อาจจะแบบไม่ได้แข็งแรง ขนาดนั้นแล้วก็แบบมีข้อจำกัดของตัวเองซึ่งเราก็ค่อนข้างรู้ limit ของตัวเองประมาณหนึ่ง แล้วเราก็คิดว่าบางแสนมันก็พอไปได้ก็เลยตัดสินใจที่จะทำแบบนั้น กันสมมติว่า vlog นี้จะได้ออกต่อเมื่อเราไปและกลับอย่างปลอดภัยเท่านั้น
อืม ทักทายตัวเองในอนาคตที่ถึงว่าโดยสวัสดิภาพ <laughs> ไม่ชอบอันเนี้ย
รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับวันนี้
อ๋อ เอาจริงกูแบบไว้ใจในตัวมึงมากเลย ไม่มีอะไรไม่กูไม่รู้ดิปรากฏเดี๋ยวตัดภาพไปกูนั่งด่ามึงในรถ
ฝนตกค่ะทุกคน แรงมากด้วยขาไป คือตอนที่ออกจากกรุงเทพอะ ฝนไม่ตกเลยเว้ยแบบว่าท้องฟ้าปลอดโปร่ง แต่ว่าพอเข้าจังหวัดชลบุรีปุ๊บ ฝนตกแบบหนัก มากตกแรงแบบตกหนักมากมองเที่ยอะไรไม่เห็นเลยแล้วน้ำก็เอ่อนองเจิ่งท่วม คือถ้าแบบถนนมันมีรูมีหลุมอะไรเงี้ยก็ตกว่าแบบ คว่ำแน่นอนแบบ feeling พายุเลย พอขับไปก็แบบสวดมนต์ในใจ <laughs> พอแบบอีก10 นาทีแบบกั้นใจค่อยๆไปค่อยๆคลานไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ถึงที่พัก อย่าง ปลอดภัย อันนี้จะเป็น vlog ที่แบบว่า จะได้ออกก็ต่อเมื่อเรากลับกรุงเทพได้อย่างปลอดภัยเท่านั้น
เพราะว่า ไม่มีอะไรรับประกันได้
<laughs> รู้สึกอย่างไรบ้างกับการมาถึงบางแสนในวันนี้
ก็เปลี่ยนที่ทำงานปะคะ ฮัลโหล
ไหนโชว์งาน
ฮัลโหล
ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันดีดอก
ส่วนอีกคนหนึ่ง
ไปอีกคนนึง รู้สึกอย่างไรบ้างคะตอนนี้คุณกันทรากร
ของจอห์นสันแอนด์จอห์น
ที่นี่นะเปลี่ยนที่การศึกษา
เปลี่ยนที่การใส่ว่า
จริง
ดีมากที่มาถึงตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีฝนตก
สู้ๆนะ
แต่ว่าเราก็มาถึง
สุดยอดไปเลย ไม่ใช่คนนั้น ระวังตกนะมึง
นมใหญ่มากเลย
พอไปถึงที่พักวันแรกก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก คือไปถึงปุ๊บสั่งอาหารมากิน ต่างคนก็ต่างนั่งทำงานไป รู้ตัวอีกทีก็ประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นแล้ว เราทั้ง3คนก็ไปหาทำคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำกรุบกริบประมาณนึง แต่กรุบกริบประมาณนึงก็คือฟาดไปประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงได้ แล้วก็เลยได้เวลาอาหารเย็นแล้ว ก็เลยไป หาร้านแบบนั่งชิลกินข้าวกันที่ริมทะเล
또 뭔가질 때쯤 지쳤어 너 미쳤어 너 떠날 거야 다 비켜 I fly away. Take me to London, Paris, New York City를 아름다운 이 도시에 빠졌어 나 Like I'm a bird, bird 날아다니는 새처럼 자유롭게 fly, fly 숨을 쉬어. Take me to nowhere, anywhere 어디든 답답한 이곳을 벗어나기만 하면 Shining light, light 빛나는 my
สวยค่ะ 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 วันที่สองเป็นวันที่ ฟ้าแบบโปร่งมาก แดดจ้ามากราวกับฝนที่ตกเมื่อวานไม่เคยมีอยู่จริงเลยอะไรแล้วก็เลย เปลี่ยนชุดว่ายน้ำอีกชุดหนึ่งไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำตอนเช้า ก็ถ่าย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 
Yeah. Take my hand, we'll jump in the ocean. Close your eyes, I know where we're going.
เสร็จอีกทีเที่ยง ก็คือได้เวลากินอาหารเที่ยงพอดีเราก็เลยแบบ ไป search คาเฟ่แถวนั้นแล้วก็ไปนั่งกินข้าวแถวนั้น
There's nowhere else I'd rather be than right here by your side. It's taking over me, and I can't let you go. And when the lightning strikes, I love, yeah, we can touch the sky.
พอถ่ายอย่างนี้แล้วเหมือนกูไม่ได้ใส่เสื้อ เรากำลังจะไปไหนคะ
เรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะ ที่มีคนค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่เราก็จะไปแต่ว่าเรา ก็จะเน้นๆเข้าไปเราไม่ซื้อแต่เราก็จะไป
แย่ว่ะ
This. Take my hand, we'll jump in the ocean. Close your eyes, I know where we're going.
พอเสร็จจากคาเฟ่ที่สองใช่ไหมเราก็พาเพื่อนกลับไปที่ที่พักแล้วเราก็ขับรถไปสักต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่าสองคนนั้นเขาก็ ไปหาทำคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำอีกชุดหนึ่งอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยไปซ่อมอีกรอบหนึ่งส่วนเราก็แบบไปนอนสัก เสร็จเกือบทุ่มหนึ่งมั้งอะไรประมาณนั้นอะไปกินข้าวกับเพื่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็แบบไปนั่งชิลริมทะเลแป๊บหนึ่งก็หมดเคอร์ฟิวแล้วอะเคอร์ฟิว3 ทุ่มใช่ไหม เราก็กลับห้องพัก วันนี้มันก็จะแบบ จบลงอย่างง่ายดายเพียงเท่านั้น ถ้าเราไม่ลืมกุญแจห้องของเราซะก่อน <laughs> อีดอก คนเหี้ยอะไรมีคอนเทนต์แบบเนี้ยทุกวันนึกออกเปล่าแบบวันแรกฝนตก วันที่สองลืมกุญแจไว้ในห้อง <laughs> อีดอกเอ้ยในวันที่หนึ่งอะเราเป็นคนถือกุญแจเป็นส่วนใหญ่เว้ย เพราะว่าเหมือนกุญแจมันวางเอาไว้แถวๆกระเป๋าเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย พอเราหยิบกระเป๋าใช่ไหมเราก็แบบจะหยิบกุญแจไปด้วยเสมอ มันก็จะเป็น feeling เหมือนกับว่าเราเป็นคนถือกุญแจอะไรประมาณนึง แต่พอเราไปสักอะเราก็เอากุญแจไว้กับเพื่อนอีกสองคนไง ส่วนเราก็แบบเราก็ไปสักของเราคนเดียวแล้วพอเรากลับห้องมาเราก็ขอให้เพื่อนมารับข้างล่างประมาณนี้ แต่ว่า ตอนนั้นมันแบบมันไม่ใช่ feel แบบมารับแล้วก็ออกไปกินข้าวเลย แต่เป็นการมารับแล้วก็นั่งนั่งนอนนอนในห้องอีกสักพักหนึ่งเพื่อจะหาว่าเราจะกินอะไรกันดีประมาณเนี้ย แล้วเราก็แบบตอนนั้นเราก็เข้าใจว่ากุญแจมันก็อยู่กับเพื่อนเราเมื่อกี้แกถืออยู่นี่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็คงคิดว่าเราแต่วันที่หนึ่งแกเป็นคนถือกุญแจนะเว้ยแกก็น่าจะหยิบมาแหละอะไรประมาณเนี้ย สุดท้ายไม่มีใครหยิบออกมา <laughs> กว่าจะเข้าห้องได้ก็คือประมาณ4-5 ทุ่มแล้วอะ วันที่สามเนี่ยไม่มีอะไรมาก คือตอนแรกเราบอกกับเพื่อนว่าเราไม่อยากกลับดึก เพราะว่ารถเรามันฟิล์มดำเราไม่อยากขับรถกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะทำอะไรจะถ่ายชุดว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งก็ไม่มีปัญหาขอแค่ กลับก่อนประมาณแบบกลับก่อน3 โมงบ่าย 3อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย เพราะว่าฝนตกตื่นนอนปุ๊บฝนตกปั๊บจากที่จะไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ทำก็เตรียมเก็บของกลับบ้านตั้งแต่เช้าเลย หลังจากนั้นก็แค่ไปเที่ยวคาเฟ่ระหว่างทางแค่คาเฟ่เดียว
파티를 즐길 Holiday 어서 모여 여기 모여 피터팬 두근거려 맘이 떨려 party game 밤새 시끌벅적한 건 놀아 until the morning. Holiday 파티를 열어 휴일처럼 피터팬 아주 발칙하게 춤춰 party game 밤새 시끌벅적한 건 놀아 until the morning. 낙서 같은 wishlist.
เหมือนจะจบแล้วใช่ไหม ยังไม่จบ <laughs> พอเราไปส่งกันกับมิ้งที่ BTS แห่งหนึ่งละกัน เราจะขับรถกลับไปที่คอนโดของพี่เพื่อที่จะเอารถไปคืนใช่ไหม เป็นแบบตามแผนการของเราเลย แต่พอเราขับรถไปจอดที่คอนโดพี่ป๊าบกำลังยื่นบัตรแบบ อันนี้บัตรสแกนผ่านไม้กั้นที่พี่ให้ไว้ตอนขาไปนี่นะคะ แล้วก็อันนี้กุญแจรถนะคะ คุณพี่แล้วเราก็กำลังจะหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นมาเว้ย พี่ก็แบบหยุด คือวางกระเป๋าลง เดี๋ยวพี่กลับไปส่งที่บ้าน แล้วก็ไปสารภาพความจริงกับแม่ซะ ตอนนั้นคือ panic มากเว้ย ไลน์ไปบอกไอ้กันกับไอ้มิงว่ามึงชิบหายแล้วพี่กูจะไปส่งที่บ้านแล้วพี่บอกว่าให้สารภาพความจริงกับแม่ซะว่าทำอะไรลงไป หรือว่าความจริงแล้วแม่กูรู้ความจริงนี้อยู่แล้วว่ากูแอบขับรถไปที่บางแสนแล้วก็แบบแม่เตรียมเซอร์ไพรส์แม่รู้อยู่แล้วจ้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะแต่ว่าระหว่างขับรถไปพี่ก็แบบแต่บิวถ้าไม่อยากจะบอกแม่ก็ไม่บอกก็ได้นะก็เดี๋ยวอ้างอย่างอื่นไปแล้วกัน อ้างอะไรอ่ะคือแบบนั่งอยู่บนรถข้างๆแกแล้วแล้วตอนแรกฉันก็บอกกับแม่ว่าฉันจะไปเจอเพื่อนอีกที่นึงเพื่อที่จะไม่ให้แม่จับได้ว่าเอ้ยนัดกันแถวคอนโดพี่เลยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฉันก็บอกว่าฉันจะไปอีกที่นึงแล้วฉันจะมากับแกได้ยังไงนึกออกว่าคือแบบคือทุกอย่างมันไม่ได้ไปหมดเลยแบบไม่ได้เลยอ่ะพอไปถึงบ้านปุ๊บใช่ไหมไม่รู้ว่าพี่ชายของดิฉันได้รู้สึกผิดหรือเปล่าที่แบบฉันไม่ได้อยากให้แม่รู้นี่นาแล้วถ้าไปบอกแม่แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้าบ้าอะไรประมาณนี้ไม่รู้พี่ชายฉันแบบอยู่ดีๆคิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่า พอจอดรถที่บ้านเสร็จปุ๊บพี่ชายฉันก็เปิดประตูคนเป็นคนพูดก่อนเลยว่าแบบตะโกนเข้าไปในบ้านเลยมาไอ้บิวมันเอารถไปบางแสนนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขากลับก็กลับมาพร้อมกันฉันก็ถือกระเป๋าสะพายตามหลังไปเพราะว่ามันหนักใช่ไหมแบบ สะพายเข้าบ้านตามหลังไปตุ๊กติ้งตุ้งติ้งแล้วก็แม่ฉันก็แบบ ได้ฟังพี่ชายฉันเล่าปุ๊บ <coughs> แม่ฉันไม่เชื่อเว้ย แม่ฉันก็แบบ อ้าว บูมกับบิวกลับมาพร้อมกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแกไปเจอกันที่ไหนได้ยังไงตอนไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่า ไอ้บิวมันเอารถไปจริงๆมันเอารถไปบางแสนไม่จริงเฉลยว่าเดี๋ยวนี้ว่าไปเจอกันได้ยังไง <laughs> ตลกมากคือแบบพี่ชายฉันตะโกนอยู่ประมาณ 2-3 รอบเพื่อที่จะบอกว่าไอ้บิวมันเป็นคนเอารถไปบางแสนจริงๆแต่แม่ฉันไม่เชื่อจนพี่ชายฉันต้องแบบไอ้บิวมึงว่าเฉลยเดี๋ยวนี้มึงว่าพูดกับแม่มึงเลย <laughs> ประมาณนั้น แต่สุดท้ายแบบแม่ก็รู้เรื่องแม่ก็รู้เรื่องจนได้ว่าเราเป็นคนเอารถไปบางแสนเองแล้วเราก็วางแผนที่จะทำเช่นนั้นด้วยตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ก็แบบไม่ได้ว่าอะไรมากเท่าไหร่คือเขาก็คงอาจจะเป็นห่วงแหละไม่พอใจแหละที่เราโกหกอะไรประมาณเนี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วกลับมาอย่างปลอดภัยมันก็ <coughs> โอเคประมาณหนึ่งถือเป็นผลลัพธ์ที่ยอมรับได้ประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับทริปนี้นะคะ